รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงของเมืองไทยน่ารู้ วันนี้เรามีข่าวสารหลายอย่างเลยนะคะ ที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2563 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อัญเชิญภาพพระกฐินพระราชทาน มาถวายจำพรรษายังวัดสัตนาถปริวัติวรวิหาร ในอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี มีนายยุทธศักดิ์สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นประธานในพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทาน และร่วมกันทอดกฐินสามัคคี พร้อมกับคณะผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทั้งผู้เกษียณอายุ พนักงาน ลูกจ้างของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และหน่วยงานต่างๆในจังหวัดราชบุรีเข้าร่วมพิธีสำหรับการทอดกฐินสามัคคีของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี หมุนเวียนทำกิจกรรมไปทั้ง 5 ภาคทั่วประเทศ เพื่อให้พนักงานลูกจ้างของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และเป็นกิจกรรมสร้างความสามัคคีภายในองค์กร โดยการทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ รวมจตุปัจจัยที่ร่วมกันบริจาคตามศรัทธาจำนวน 1,657,182 บาท ซึ่งทางวัดจะได้นำไปบูรณวัดและกิจของสงฆ์ต่อไปค่ะ
นี่ก็เป็นวันหนึ่งนะฮะที่เราชาวทอได้มาร่วมกันทำบุญด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นปีพิเศษนะครับ เราได้อัญเชิญพระกฐินพระราชทานเนี่ยมาที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งก็คิดว่าก็เป็นการทำบุญร่วมกันนะครับ แล้วก็ได้เงินที่จะไปช่วยบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป ไม่แค่มาทำบุญร่วมกันด้วยกัน แต่ว่าเป็นการทำกิจกรรมด้วยกันสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะไปทำให้เรามีความแน่นแฟ้นกันมากขึ้น ก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
สำหรับสีสันแห่งสายน้ำประเพณีวิถีไทยงานลอยกระทงที่ผ่านมาลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงจังหวัดตากบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักของนักท่องเที่ยวโดยเป็นประเพณีที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัวเรียบง่ายโดยกระทงที่ทำจากกะลามะพร้าวและหล่อด้วยน้ำเทียนสามารถประดิษฐ์กันได้ง่ายได้รับการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสืบต่อกันมาเมื่อกระทงกะลาจุดไฟประทีปลอยเป็นสายระยิบระยับจึงเกิดภาพที่สวยงามและลานตาอย่างยิ่งเป็น Amazing หนึ่งเดียวในไทยที่หลายๆคนต้องหาโอกาสมาลอยกระทงที่จังหวัดตากค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากนะครับเรามาจัดกิจกรรมดีๆนะครับให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาร่วมสนุกถ่ายภาพกันนะครับเรามีมุมต่างๆมากมายนะครับเราเอากะลานะครับมาออกแบบเป็นศิลปะนะครับการจัดกิจกรรมในเรื่องของการสาธิตด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการไล่ข้าวเกรียบนะครับการทำเมี่ยงเต้าเจี้ยวมาสัมผัสกับวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านที่จังหวัดตากครับ
ปัจจุบันกระทงกะลาได้รับการตกแต่งให้มีรูปแบบที่สวยงามมากขึ้นจากกะลาที่เคยเป็นแค่เชื้อเพลิงหรือถูกทิ้งเป็นขยะก็กลับมาเพิ่มมูลค่าสร้างอาชีพให้คนในท้องถิ่นได้จังหวัดตากเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติครั้งหนึ่งในชีวิตลองไปสัมผัสเมืองตากกันสักครั้งนะคะ
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อม พร้อมอยู่แล้ว
พร้อมมาก พร้อมเจ้า
คุณล่ะ พร้อมออกมาช่วยกันหรือยัง ให้บรรยากาศที่คิดถึงกลับมา
พร้อมค่ะ
ออกไปช่วยเมืองไทย ออกไปเที่ยวเมืองไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย